วิธีเช็คสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องว่าเสียไม่เสียนะครับ โดยปกติสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่อง ถ้าเรายังไม่สตาร์ทเครื่อง เราวัด ปรับย่านเสียงคือตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับ คือปกติถ้ายังไม่สตาร์ทมันจะดัง มันจะมีเสียงดัง G select T เห็นไหมทุกคน มันจะดังนะ อันนี้คือปกตินะครับ ที่เรายังไม่สตาร์ท แต่พอเราสตาร์ทนะครับ เราวัดมันจะไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดู ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าต้านทานดูนะครับ เห็นไหม ถ้าเราจี้แบบนี้มันจะมีค่าต้านทานนะทุกคน มันมีค่าต้านทานขึ้นนะ ทีนี้เราจะสตาร์ทนะ พอเราสตาร์ทปุ๊บมันต้องไม่ขึ้นแบบนี้นะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน มา เดี๋ยวผมจะอธิบายผ่านรูปภาพ ให้ทุกคนมองเป็นสวิตช์แรงดันนะ ไอ้ตรงนี้คือเดือยที่เราเอาแจ็คสายไฟนะครับ แจ็คสายไฟที่มาจากแผงหน้าปัดนะ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่อง ก็คือจะเป็นกลมๆแบบนี้นะทุกคน กลมๆ แล้วก็มีลูกศรชี้เข้านะครับ ถ้าปกตินะครับ ไฟมันจะโชว์ในขณะที่เราเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on ใช่ไหมครับ ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องโชว์นะครับ มันก็จะมี ถ้าในแผงหน้าปัดมันก็จะมีรูปแบตนะครับ สองอย่างนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ให้ทุกคนมาดูที่นี่ ให้ทุกคนมาดูตัวนี้ ให้ทุกคนมองเป็นสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ อาจจะวาดไม่เหมือนนะ ตัวนี้คือเกลียวนะครับ ในสวิตช์แรงดันนะครับ มันจะมีรู มันจะมีรูนี้นะครับ มา แล้วไอ้ตัวที่ทำให้ไฟโชว์ เพราะว่ามันหน้าสัมผัสมันนะครับ มันจะติดกับตรงนี้นะครับ ในขณะที่เรายังไม่สตาร์ทเครื่องนะ มันจะติดกันนะครับ แต่พอเราสตาร์ทเครื่องนะ ทุกคนมาดู พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บนะครับ น้ำมันนะครับที่มันส่งมาจากปั๊มเนาะนะครับ มันก็จะเข้าทางนี้ครับ ตรงรู มาดันนะครับ มาดันสวิตช์ มาดันหน้าสัมผัส มาดันหน้าสัมผัสให้มันเปิดนะครับ ให้มันเปิดก็คือสวิตช์มันไม่ต่อกัน มันก็ทำให้ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ดับลงนะครับ ทุกคนงงไหม เนี่ย สำคัญที่หน้าสัมผัสในสวิตช์แรงดันนะครับ มันจากออกจากกราวนะครับ อันนี้คือไฟเนาะไฟมาเส้นนี้นะครับ เนี่ยมาขั้วตรงนี้ มันไม่ต่อกัน มันไม่สามารถลงกาวได้ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องก็ดับ นั่นเองครับ โอเค ถ้าใครสงสัยยังไงก็สอบถามได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า